ฝั่งที่น้องเอ็ดมินไปดูแหละเขาทำครัวเนาะ
ครับ
เขาได้ยินเสียง เหมือน พญานาคตีหรือมันงูมันปลาอะไรนี่แหละ
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ยามกลางวันเลยบ่ค่ะแม่
ใช่
อืม
แล้วเขาก็มานอนวันนะเขาพักเที่ยงใช่ไหมเขาพักเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ประมาณ10 โมงก็ถามเขาว่าได้ยินเสียงประมาณกี่โมงเขาบอกประมาณ10 โมง แต่พอพักเที่ยงบ่ายเขาฝันกลางวันนะ
ครับ
อืม ยามกลางวัน
ฝันว่าแกมาบอกว่าตัว้เก่านะตัวเก่านะ
โอ ฝัน ฝันตอนกลางวันเลย
ฟังกลางวันแล้วมันก็เล่าให้ฟังเมื่อวาน
ค่ะ
นั่นแหละ ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ตรงนี้อ่ะถ้าทำถูกตรงๆเนี่ยมันก็เข้าอ่ะ
ครับ ครับ ครับมันก็จะส่งผลดีแก่ตัวเราเนาะ
ใช่
นะครับถ้าเราทำถูกต้อง
ทำไมแม่ถึงปฏิบัติ ที่ว่าแม่เน้นครูเพราะอะไรเพราะแม่นะนับถือตรงนี้มาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ขึ้นครูแม่ก็ป่วย
ครับ
เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเหมือนว่าที่แล้วแม่สัญญาว่าถ้าเข้าแม่ก็จะไปทำบุญให้
ครับ
อันนั้นก็คือสัญญาเนาะ
ครับ
งวดนี้แม่ไม่ได้บนแม่ก็บอกว่า ถ้าท่านเมตตาก็คือแม่ก็จะทำบุญต่อแต่ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนก็คือขอแค่ว่าดูก่อนถ้าเข้าก็คือจะอีกแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเพราะนิมนต์พระเราก็นิมนต์ไปแล้ว
ครับ ก็คือว่างวดนี้ถ้าเข้าก็คุณแม่ก็จะทำบุญเหมือนเดิมเนาะ
ทำค่ะแต่ไม่รู้จะเอาแบบไหนเพราะว่า ถ้าเอาแบบไหนท่านจะมาเข้าฝันเองแหละ
ครับ
อย่างเมื่อคืนเนี่ย ความหมายที่แม่ตีนะ ที่แม่บอกว่าแม่ฝันว่าไปบ้านร้างไปบ้านไม้ใช่ไหม
ครับ
ความรู้สึกแม่ท่านอยากได้บ้านเรือนไทยความรู้สึกนะ
อืม ครับ
ที่ว่าสู้กับยมทูตนะความรู้สึกแม่แม่คิดว่าท่านจะมาเกริ่นมาเอ่ยแบบเหมือนคำศัพท์ให้เราว่า
ครับ
มันเป็นบ้านไม้อะเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ตีเอาว่าถ้าถูกเข้างวดเนี้ยท่านอยากได้บ้านไม้ตรงที่น้องแอดมินลงไป คือท่านอยากได้มานานนั่นแหละแต่บ้านไม้อะมันราคาเป็นหมื่น
อ๋อ ครับ
เพราะแม่เคยไปดูมาแล้วมันไปเป็นทรงไทยอ่ะมันจะเป็นทรงเรือนไทยคู่กันอ่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
เคยไปดูราคามามันก็หลักหมื่นก็เลยขอท่านว่า
อืมครับ
ถ้าเข้าไม่ว่าจะตัวไหนในที่แม่บอกไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเข้าก็อยากความรู้สึกอะอยากได้บ้านเรือนไทยนั่นแหละ
อืมครับ
แต่เพราะว่าเมื่อคืนฝันเห็นบ้านไม้
ครับ
เราก็ลงไปตรงนั้นแหละแต่เป็นบ้านไม้แล้วก็ไปสู้กันกับ
ครับ
<coughs> ยมทูต
ครับ
แต่สู้ชนะนะ
อ๋อคุณแม่ชนะ
สู้ชนะ ชนะก็คือความว่าชนะคือเราได้
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราแพ้เขาก็คือเราก็
เราไม่ได้เนาะ
ไม่ได้นะความรู้สึกนะที่แม่เห็นนะ
อืมครับ ครับ
ประมาณนั้น ถ้าสมมติว่าเข้าในใจแม่นะแม่ก็เคยคิดว่าจะเอาบ้านเรือนไทยเป็น เหมือนเรือนไทยคู่
ครับ
ไปตั้งตรงที่น้องเอ็ดมินลงไปนั่นแหละ
อืม ตรงที่เราไปถ่ายแม่นบ่ค่ะแม่
อืมครับ
ใช่เพราะว่าท่านมาสื่อสารเมื่อคืนเนาะ
ค่ะ
ว่า ไปป่าช้าเราเห็นบ้านไม้คำว่าไม้นี่มันก็อาจจะถ้าเราตีเนี่ยอาจจะเป็นเรือนไทยก็ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านไม่มีที่อยู่ไง
ค่ะ
เหมือนท่านอยากได้ศาลอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้างวดนี้มีปาฏิหาริย์ แม่ก็จะซื้อบ้านเรือนไทยไปให้ท่าน
อืมครับ
จะทำบุญอีกครั้งหนึ่งอันนี้อธิษฐานไว้นะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาอีกเนาะแม่เนาะ
อืม
ท่านให้แต่ท่านก็ไปเข้าฝันคนนั้นคนนี้ก็บอกตัวเก่าแม่ก็ไม่เข้าใจแล้วเพราะท่านก็ไม่ได้ฝันเข้าแม่โดยตรง
ครับ
แต่ที่เข้าเมื่อคืนคือ ฝันว่าแม่น่ะไปป่าช้าไปบ้านไม้เก่า บ้านไม้เก่านี่แม่เคยพูดว่าถ้ามีเงินจะซื้อเรือนไทยมาให้
ครับ
ซื้อเรือนไทยก็ความหมายก็คือ ก็ซื้อเป็นคู่อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเอาเล็กท่านก็ไม่พอกันอยู่เนาะเหมือนบ้านหลังเล็กอะ
ครับ
ขอให้งวดเนี้ยเข้า
ครับ
ไม่ว่าจะ อะไรในตรงที่แม่พูดนั่นแหละ
ครับ
ก็จะได้ ร่วมทำบุญกันส่งเงินมาซื้อบ้านหลังไทยให้ท่านอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
<coughs>
แต่ว่าคุณแม่ก็มีฝันต่องวดเนาะแม่ย้ำอีกนะคะเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ก็มีค่ะแม่
ครับ
ฝันงวดก่อนใช่ไหม
ตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะแม่ฝันเห็นจ้ะ
ตั้งแต่ตอนงวดตอนนู้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
งวดนู้นฝันว่าไปทำบุญที่วัด แล้วก็ขี่ช้างเนาะ
ค่ะ
ขี่ช้างแล้วทีนี้ <coughs> บนวัดมันจะมีเขา อยู่ข้างบน แล้วข้างล่างมันจะเป็นน้ำจะเป็นพ่อปู่พญานาคทั้งเงินทั้งทองทั้งเขียวนั่นแหละอันนี้ความฝัน งวดก่อนนู้นนะไม่งวดนี้แหละเนาะแต่มันต่อเนื่องกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะและเลขแม่ก็เห็นความรู้สึกแม่ก็ชอบแม่ก็ย้ำตัวเดิมมี6มี9มี3แล้ววันนั้นที่เรานิมนต์พระมาเนาะ พระนิมนต์มา8 รูป เราก็ชอบบางทีก็ เหมือนชอบ8 8 6หรืออะไรนี่แหละ มันก็มีหลายตัวเนาะ
ครับ
สองนั่นแหละก็ประมาณนั้น แต่ที่19เนี่ยก็คือเหมือน วันที่น้องมาแม่ก็เหมือนปู่เข้าอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนว่ารู้สึกว่ามันสั่นแล้วก็หลุดปากพูดออกมาเอง
ค่ะ
อืมเป็นเลขหลุดเนาะแม่เนาะ
กันนั่นแหละ มามันเป็นเลขหลุด
ก็เลยถามว่าอันนี้เป็นแนวทางได้บ่ค่ะปู่เพิ่นก็เลยว่าเป็นได้
ปู่แกก็บอกว่าเป็นได้
ครับ
ค่ะ
ทีนี้บางคนก็เอาไปเล่นหวยนอยหวยลาวอะไรแม่ก็ไม่รู้หรอกมันก็เข้า
อ๋อครับ มันออกนอยใช่ไหมแม่กับลาว
ทั้งนอยทั้งลาวทั้งอะไรเลย
อ๋อครับ
อันนี้เขาคนที่รู้จักกับแม่น่ะเขาพิมพ์มา คนที่เขาโทรมาน่ะเขาก็บอกแต่เราไม่ได้สนับสนุนให้ไปเล่นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
เราก็แค่รัฐบาลแต่บางครั้งบางคนเขาชอบตรงนั้นเป็นหลักเขาก็เอาหวยแม่น่ะไปแทงทั้งน้อยทั้งลาวทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นดวงของเขาไปถ้ามันเข้าเนาะ
ครับ
ก็ยังเป็นตัวเดิมเนาะแม่เนาะ
ก็ยังเป็นตัวเดิมแต่เมื่อ
369
อืม
คืนเราฝัน ว่าไปป่าช้ามีบ้านไม้เก่า
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ไปจึงเรียกว่ามีหมาดำสู้กับหมาดำเสร็จก็ไปสู้กับยมทูต สู้กับยมทูตเสร็จก็มาเห็นเลขตัวเนี้ยแล้วก็ดึงกระดาษน่ะ ขึ้นมาเลย
ครับ
ก็มี1494เนาะ
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ลง 14ไปนำ
อืม คุณแม่ก็ตัดให้494
นั่นแหละค่ะก็ตัดแค่นั้นแหละค่ะ
แต่ว่า 14นี่ก็แล้วแต่
อืม
FC บ่ค่ะแม่หรือว่าลงไปนำ
ไม่ต้องลงหรอกเอาแค่นั้นแหละ
ค่ะเอาแต่
ครับ
ค่ะ
494เนาะค่ะแม่
เอาแค่3 ตัวนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะสับสนกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอแค่บุญบารมีปู่ถ้างวดนี้ปังก็ไม่ขออะไรมากก็คือร่วมทำบุญที่แม่คิดไว้ก็คือจะซื้อบ้านเรือนไทยนั่นแหละ
อ๋อครับ
ลงไปตรงป่าช้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะทำบุญบ้านหลังเนี้ยบ้านของปู่น่ะ
ค่ะ
ถ้างวดนี้ปังก็คือขอแค่ทำบุญบ้านกับซื้อบ้านเรือนไทยเท่านั้น แล้วก็ การไหว้การอะไรเหมือนแม่ดูดวงแม่ก็ต้องซื้อของไหว้ทุกวันแม่ไม่ใช่ไหว้เป็นวันอาทิตย์นะแม่จะไหว้ทุกวันเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ผลไม้ทุกวัน แล้วแต่ ถ้าดูดวงก็อย่างน้อยก็39 บาทเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้ เรียกร้องหรอกค่ะอันนี้ก็คือไม่ได้เรียกร้องเนาะ
ครับ
เงิน39มันก็คงไม่เยอะมากไปหรอก
ครับ เหตุผลที่แม่เป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่ไม่ได้เรียกร้องหรือเปล่าเนาะแม่ก็เลยมีแบบ
ใช่แต่บางคนนะคะไม่เรียกร้องเขาก็ใส่แต่บางคนไม่เรียกร้องคือไม่ใส่เลย
ส่งผลกับตัวเอง ครับ อืมครับ
ไม่ใส่สักบาทแล้วก็มา แม่ป่วยบางทีก็ไม่มีใครรู้กับแม่เพราะแม่ตัวของแม่แม่เป็นอย่างนี้
ครับ
ถ้าใส่ครูก็เหมือนใส่มาปุ๊บ แม่ก็บอกครูว่าอันนี้เขาใส่ค่าครูนะทำบุญนะ ช่วยนะก็ไปซื้อของมาไหว้แก
ค่ะ
กล้องหิ้งเนี่ยมันจะมาขาดไม่ได้คือน้ำขนาดของเสด็จพ่อเราอันดีทินซี่แบนหนึ่งก็400 กว่า
ครับ
เมื่อกี้ที่ทำบุญแม่ก็ไหว้หมดเลย
อื
ที่ FC ส่งเงินมาทำบุญทำอะไรน้องเอ็ดมินก็เห็นว่าซื้อกับข้าวมาก็ไม่ใช่น้อย
มครับ ครับ ครับแล้วก็
เฮ็ดเป็นหม้อบักใหญ่เนาะแม่เนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลี้ยงทุกคนไม่ใช่เลี้ยงแต่เทพเลี้ยง
ค่ะ
ครับ
คนเลี้ยงทุกอย่าง
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงพระเนาะ
ชาวบ้านก็ไปหลายมื้อนั้น
อืมครับ
อันเขาติดงานศพแล้วนะถ้าเขาไม่ติดงานศพญาติเสียเขาก็จะไปเยอะ
ค่ะ
นั่นมันนะกับข้าวก็
อืมครับ
คำว่าทำกับข้าวเหลือก็คือถามบ้านแม่ก็บอกเหลือกินเหลือใช้
ค่ะ
ครับ
กับข้าวมันก็เยอะเนาะทั้งปลาทั้งอะไรคืออธิษฐานในจิตว่าถ้ามีดวงจะทำกับข้าวให้5 อย่าง
ครับ
ที่พูดในป่าช้าน่ะ
ครับ
ก็มีอย่างหนึ่งก็จะมีต้มขาหมู แล้วก็จะมีไอ้ปลาทอดปลาราดพริกเหรอเนาะ
ค่ะ
ครับ
มีน้ำพริกผักของเราขาดไม่ได้ก็จะมีลาบก็คือว่า แถวบ้านแม่เขาเน้นลาบมากมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา
ค่ะ
ครับอ๋อครับ
<coughs> นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้น
ก็ งวดนี้ก็จะถ้าได้โชคงวดนี้ก็จะทำบ้านทำศาลให้ปู่เนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะตรงน้องที่น้องเอมินลงไปก็จะอันนี้ไม่ได้บนนะในใจแม่คิดเพราะว่าเมื่อคืนแม่ฝันว่า
ครับ
ไปป่าช้าแล้วบ้านไม้แต่ไม่คิดเองว่าท่านคงจะสื่อสารว่าอยากได้บ้านเรือนไทยหรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะว่า ฝัน ให้ลูกน้องฝันกลางวันก็ฝันเห็นก็เห็นอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านอาจจะมาสื่อสารแม่เป็นตัวหลักเพราะว่าถ้าฝันถ้าเข้าท่านอยากได้จุดนี้
ครับ ครับ
ความรู้สึกแม่นะเพราะว่าฝันว่าบ้านไม้เนาะ
ครับ
ไม้ก็ความหมายก็อาจจะถูกงวดนี้อาจจะได้เรือนไทยอยากได้ตั้งบ้านเรือนไทยให้ท่านน่ะตรงที่น้องแอดมินน่ะ
อืม ครับ
ถ้าสมปรารถนาจริงๆก็จะเทพื้น
ครับ
แล้วก็จะทำเป็นศาลให้ท่านอยู่ตรงนั้นเลย
นะครับแนวทางของแม่นางโค้งสุดท้ายนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่2พฤษภาคม2567นะครับผม ตัวเน้น369นะครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ